เดียวครับ ช่วงหน้ายังมีความเห็นของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ออกมาพูดแล้วก็ชี้ชัดเลยว่าระเบียบที่ออกมานั้นเนี่ยโอ้นี่เอื้อแน่นอนเนี่ยนะครับจี้ถามไปยังนายกด้วย ว่าจะให้นักโทษเทวดานี่ไปติดคุกที่บ้านเหรอคุกมีไว้ขังเฉพาะแค่คนจนอย่างเดียวหรือไม่คนมีอำนาจคนมีตังเนี่ยไม่ต้องติดคุกแล้วหรือเปล่า ก็เป็นการโต้กันเนี่ยนะครับถึงขั้นที่ว่าตัวของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยต้องออกมาชี้แจงแทนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวตามเรื่องนี้ให้ช่วงหน้าครับ
บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ เสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี 4 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.10%ต่อปี และอายุ 4 ปี 6 เดือน อัตราดอกเบี้ย 4.40%ต่อปี ระหว่างวันที่ 12-14 ธันวาคม 2566 อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้ที่ระดับ A ลบแนวโน้ม Stable โดยบริษัท ทริสเรตติ้งจำกัด ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอ คำเตือน การลงทุนในหุ้นกู้มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้ เงื่อนไข ผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
โอ้ยโอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
อืม
แหมพ่อสบายจังเลยนะ ซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์ รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุครบ 75 ปี ให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบาก โทรเลย 02 203 5583
บ๊ายบายลูก พ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับ ไม่ต้องกังวล เพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญา รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท ให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบาก โทรเลย 02 203 5583
ของมาส่งแล้วครับ
พ่อเป็นไรพ่อ พ่อ
หรือถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาก็รับเงินสูงสุด 600,000 บาทเช่นกัน
ไม่เป็นไร
หรือกรณีเสียชีวิตภายใน 2 ปีแรก จะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก 5% ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเพิ่มอีก 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 9 บาท สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-70 ปี ไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ
มาปู่ใส่ทองให้นะ
คุณพ่อดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะที่คุณซื้อประกันให้พ่อ
ตอบแทนคนที่คุณรักให้เขารู้สึกมีคุณค่าด้วยไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์ รับเงิน 2 ต่อ รับก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท เมื่ออายุครบ 75 ปี รับเงินก้อนที่ 2 สูงสุด 600,000 บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทรเลย 02 203 5583 ดูแลตัวเองและลูกหลานในบั้นปลายด้วยไทยประกันชีวิต
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปาก พิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด 70 กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด 15 กรัม หรือซื้อขนาด 30 กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด 5 กรัม วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า 20 ล้านขวด
ดวงตามีอาการพร่ามัว มองไม่ชัดภาพซ้อน ตาแห้ง ภาวะเหล่านี้เกิดจากการใช้สายตาเป็นเวลานานค่ะ บำรุงได้ก่อนมีปัญหาด้วย Yes Care ผลิตภัณฑ์เพื่อการใส่ใจและดูแลสุขภาพดวงตาค่ะ ด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรืองที่ให้สารสำคัญ ลูทีนและซีแซนทีน ผสมสารสกัดจากบิวเวอรี่เบต้าแคโรทีน รวมทั้งผสานวิตามิน A และวิตามิน B ค่ะ และยังมี zinc ซึ่งมีสาร active ที่มีส่วนช่วยซ่อมแซม และเพิ่มความแข็งแรงของผนังเส้นเลือดฝอยที่อยู่รอบๆดวงตาด้วยค่ะ ทานง่ายมากๆ แค่วันละ 1 เม็ด ปกติ 1 กระปุกบรรจุ 30 เม็ด มูลค่า 1,600 บาท พิเศษ100ท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ซื้อวันนี้ 2 กระปุกรับเพิ่มฟรีอีก 1 กระปุกเลยทันที จากมูลค่า 4,800 บาท เราให้คุณใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตาในราคาสุดพิเศษเพียง 1,090 บาทเท่านั้น พร้อมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ โทรเลยตอนนี้ 021132222 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping ค่ะ
ทีเด็ดเปิดพิสดารง่ายๆ ที่บ้านลองดูครับ
น้ำปลาร้าตำนัว ลุยเลยนะคะ
อ่ะ ชิม ชิมอีก ต่อยสักคำอ้าวหมด อร่อยหยุดไม่ได้ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า 20 ล้านขวด
เมื่อเร็วๆนี้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในการประชุมเพื่อมอบนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิสัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครอง และผู้บริหารหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเข้าร่วมประชุมราว 3,000 คน ที่ Impact เมืองทองธานี นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจนายอำเภอ และผู้กำกับการสถานีตำรวจทุกฝ่ายทั่วประเทศ ร่วมมือช่วยกันกำจัดการค้าทาสยุคใหม่ โดยรัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ถือเป็นวาระแห่งชาติ ปราบปรามผู้มีอิทธิพล และแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างจริงจัง รักษาความสงบเรียบร้อย คืนความเป็นธรรมให้สังคม เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งช่วยกันทำให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทย ได้มีความเข้มแข็งและมั่นคงยั่งยืนต่อไป